สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระปิดตามหาลาภนะครับ ของพระครูสุนทรธรรมาภิรักษ์นะครับ หรือหลวงพ่ออนงค์ อภิชาโตนะครับ วัดบางน้ำชนบุคโลกรุงเทพนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ อ่าไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาเปิดชมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ หลวงพ่ออนงค์นะครับ ท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับวิชา ปลุกเสกพระปิดตานะครับ ท่านก็ได้มาเต็มๆเลยนะครับ ผมสำหรับ วิชานี้นะครับ เห็นไหมฮะ จากข้อมูลมานะครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่ออนงค์นะครับ สามารถใช้แทนของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม เพราะเป็นมวลสารเดียวกันนะครับ วิชาเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นพระปิดตามหาลาภหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงพ่ออนงค์นะครับ นี่นะครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทเลยนะครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ผม ด้านหน้าก็จะเป็นพระปิดตานะครับ ล้อมรอบไปด้วย บัวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโค้ดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ เราลองมาลงกล้องกันดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ นี่เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ โอ้โห พิมพ์เดียวกันกับวัดของวัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ท่านเป็น ศิษย์เอกของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับสำหรับหลวงพ่ออนงค์นะครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่ออนงค์ทางวัดก็มีให้จำหน่ายบูชาอยู่นะครับ ท่านก็ดังมากๆเลยนะครับสำหรับพระปิดตากับเบี้ยแก้นะครับผม นี่นะครับสำหรับด้านหน้านะครับ โค้ดนะครับ เห็นไหมครับ มีสองฝั่งนะครับ ตอกชัดๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ วิชาเดียวกันกับ วัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นขอบตัดนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบ คลิปนี้ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ